เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผมนายวัชรพล จันทเขต โรงเรียนเมืองคง ระดับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อิลราชคำฉันท์ วสันตดิลกฉันท์ 14 เรื่องรองพระมนทิราพิจิตร กาลพิษ พิมานบน กองแก้วและการจนารคน รุจิเรกอลงกร ช่อฟ้าก็เฟือยกะละจะฟัด ดะละฝากที่คำพร ปราลีพิไล พิสาบวรณพศูนย์สลางลอย เชิงบัตรพระบันชราคเบต มุขเด็ดก็พราวพลอย เพดานก็ดา รากาพาพลอย พิสเพียงนภาพลามสิงหาจรูนจตุรมุข บ่มิแผกพิมานงาม พื้นภาพอัมพล พิพิธตาม ตะละเนืองพนังนอง